วันนี้ก็เครียดเรื่องหมาเนาะ หมาไม่กินข้าวตัวเตี้ยๆ ปวดหัว แล้วก็ดูข่าว แล้วเน็ตก็เล่นไม่ได้ทั้งวัน ติดๆ ดับๆ เนาะ เล่นไม่ได้ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ไอ้คอปเตอร์ก็ไลน์ไปก็ไม่อ่านเนาะ ปวดหัวมาก หมาตัวเตี้ยๆ ยังไม่ได้มีข้าวตกถึงท้องเลย ดูฉันสิ เวลาฉันเครียดฉันก็จะกระเซอะกระเซิงอย่างนี้แหละ ฉันเหนื่อยมากเลย วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะเพื่อนๆ หมาตัวเตี้ยๆ มันยังไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้า ทำยังไงก็ไม่กิน มันชอบกินของทอด เราก็ไม่อยากให้มันกินของทอด เพราะว่าของทอดมันไม่ดีต่อสุขภาพไง ไก่เราก็ไม่ได้ทอดให้ ยังไม่ได้ไปซื้อให้มัน พรุ่งนี้ก็ค่อยจะไปซื้อ มันไม่ยอมกินข้าว เป็นห่วงมันอะ กลัวมันตายอะทุกคน เป็นทุกข์ ไม่อยากจะเลี้ยงเลย แล้วคนที่มันเอามามันจะรับรู้ไหมว่าเราเป็นทุกข์เนี่ย ให้ลำบากเจ้าของเลย ลำบากเฮา มื้อนี้เบิดมื้อมันบ่ทันได้กินอิหยังเลย ปกติมันก็สิกินอยู่ มันมักกินไก่ทอด แต่ว่าไก่บ่ได้ทอดให้มัน เพราะว่าต้มไปเบิด ปกติก็สิเอาไก่ทอดฟักใส่เทิงๆ มันก็สิกิน เพราะมีชีวิตอยู่แต่ละมื้อ มื้อนี้มันบ่กินเลย ตั้งแต่ตื่นขึ้นเลย ก็ย้านมันตาย นอนก็บ่หลับดอกมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยสิไปซื้อไก่แต่เช้า แต่ว่าสิเกลียตัวนั้นซะเกิน ตัวนี้มันบ่ได้ยาก คันบ่กินก็คือบีบปากเทลง มันยากนำตัวนี้ มันซอย มันบ่กินแล้วคือบ่ได้เลยเด้ อันตัวเตี้ยๆ นี่ นี่ ตัวนี้มันตีปากได้นะแม่ ตัวอ้วนๆ นี่เนาะ นอนลูก ให้แม่ไปนอนก่อนเนาะ อุ้ย เป็นตาซังคักแท้วะ หามา มันหามา หมา มันหามาให้เฮายาก หามาให้เฮาปวดหัว นี่นะเขาเอิ้นว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์ หามาให้เฮายาก ตอนมันเอามา มันบ่ฮู้ว่าหมาสิเป็นจั่งซี้ มันเอามาให้เฮายาก แล้วมันเป็นจั่งใดบัดต่อไปนี้ รู้เท่าบ่ถึงการณ์ จัดห้องใหม่พี่น้อง <laughs> แต่ <laughs> จัดเอาอันนี้ออกไปไง เพราะว่า <coughs> มันจะต้อง เห็นไหมพี่น้อง เอาพัดลมมาตั้งนี่ เพราะว่าเครื่องรับโทรทัศน์หม่องหั้นมันฮ้อน เป็นคนมักเบิ่งโทรทัศน์ หาลางเทื่อเน็ตมันเล่นบ่ได้น่ะนะ เนาะ เออ เอา เตะอันนี้พี่น้อง เนาะ บ่ทันได้ปัดฝุ่น เอาปิดก่อน พัดลมปิดละไป ปิดพัดลม เดี๋ยวเอาถ้วยข้าววางไว้นี่ เพราะว่ามันบ่ทันได้กินตั้งแต่มื้อเช้าแหม ย้านมันเมื่อยแหม แต่เฮาบ่กินข้าวมื้อหนึ่งเฮาก็ใกล้ตายเด้ คันเฮาบ่กิน เพราะว่าเฮาเป็นคนอ้วนแหม เฮาอดอาหารบ่ได้ ร่างกายมันจะต้องกิน นี่แม่เอาวางไว้นี่ก่อน ให้ซุมากิน ให้อีอันเตี้ยมากิน เดี๋ยวสิเล่นเน็ตถ่าอยู่นี่ ประมาณจักยามสิหลับ ยามสิหลับค่อยสิเอาออกไปเก็บอาหารเนาะ โอเค
ข้อความขออวยพรวันเกิดของเขาก็คือ 5 สิงหาคมด้วยค่ะ
นี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝันดีนะคะ คนที่กดไลค์ คอมเมนต์ เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนาะ โอเคนะคะ Good night.